คนญี่ปุ่นถึงกับยอมรับว่าคนไทยจริงจังเรื่องรักษามารยาทจริงๆ หลังรู้ข่าวคนไทยลุมตำหนิแจ๊คแปปโฮหลังไปเต้นบนหลังคารถที่ญี่ปุ่น จนชาวญี่ปุ่นบอกว่าคนไทยเป็นคนดีจริงๆ แบบนี้ค่อยน่าคบ แตกต่างจากคนจากประเทศอื่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ข่าวของแจ็คแปปโฮนะครับที่ไปเต้นบนหลังคารถที่ประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างจะร้อนแรงและโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก เพราะว่าการไปทำพฤติกรรมอะไรแบบนี้ในประเทศที่เน้นเรื่องของมารยาทอย่างมากนะครับ อย่างประเทศญี่ปุ่นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของคนไทย เรียกว่าถึงขนาดที่สื่อทางญี่ปุ่นนะครับก็มีการรายงานข่าวนี้และระบุว่านะครับคนที่ไปเต้นบนหลังคารถเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทย ซึ่งนั่นก็ทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทั่วสารทิศนะครับ ต่างก็มุ่งไปที่แจ็คแปปโฮพร้อมทั้งมีคนไทยอีกหลายคนนะครับที่เข้าไปกล่าวขอโทษคนญี่ปุ่นตามสื่อออนไลน์ต่างๆที่รายงานข่าวนี้ก็เรียกว่าคนญี่ปุ่นตอนนี้นะครับพวกเขารู้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วรู้ว่าแจ็คแปปโฮนะครับตอนนี้โดนตำหนิหนักมากรู้ว่าคนไทยขอโทษคนญี่ปุ่นบางคนนะครับถึงขั้นเข้ามาอ่านความคิดเห็นของคนไทยต่างๆนะครับที่พูดถึงแจ็คแปปโฮตามสื่อของบ้านเรา ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นนะครับพวกเขาถึงกับอึ้งในความรู้สึกผิดของคนไทยนะครับเน้นตัวใหญ่ๆเลยนะครับว่าในความรู้สึกผิดชาวญี่ปุ่นนะครับพวกเขาอึ้งกับการพร้อมใจกันตำหนิคนคนหนึ่งที่ไปผิดมารยาทที่ประเทศญี่ปุ่นถึงขนาดที่ชาวญี่ปุ่นนะครับออกมายอมรับคนไทยแล้วก็กล่าวชื่นชมเท่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องแบบนี้ซึ่งแตกต่างจากคนจากประเทศอื่นนะครับที่อาจจะไม่สนใจอะไรเลยด้วยซ้ำ ซึ่งความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นต่างๆนะครับที่ผมไปอ่านเจอเนี่ยก็จะมาจากแอปพลิเคชัน X นะครับที่ความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นมุมมองดีๆที่มีต่อทัศนคติของคนไทยแล้วในเมื่อผมนะครับไปเจอความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นที่ดีๆแบบนี้ผมคิดว่าผมคงจะเห็นคนเดียวไม่ได้นะครับก็ต้องนำมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ก็อย่างเช่นความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นคนแรกนะครับที่กล่าวชื่นชมประเทศไทยว่าประเทศไทยน่าทึ่งมากโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนี่แหละคนไทยพวกเขาเป็นคนดีนี่แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีคุณภาพขนาดไหนฉันเนี่ยอยากเป็นเพื่อนกับประเทศแบบนี้ ต่อมาก็กล่าวถึงประเทศไทยเอาไว้ค่อนข้างยาวนะครับว่าคนไทยโดยทั่วไปแล้วพวกเขาทำงานเก่งพวกเขาเห็นคุณค่าในเรื่องของมารยาทเช่นกันพวกเขาเป็นชาวพุทธที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและเอาใจใส่ในทุกสิ่งชนิดที่ว่าคนญี่ปุ่นยังทำไม่ได้ พวกเขาพยายามไม่ปะทะและหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าถ้าหากคุณทำให้พวกเขาโกรธ พวกเขาก็จะน่ากลัวในแบบของพวกเขา และพวกเขาก็จะรู้สึกแย่กับความรู้สึกผิดอย่างมาก ต่อมานะครับกล่าวว่าประเทศไทยทำเงินได้อย่างมากมายจากการท่องเที่ยว แต่ว่าต้องแลกมาด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่น่ารำคาญที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นบางทีประเทศไทยก็อาจจะยอมรับไม่ได้ได้เห็นพลเมืองของตนเองกำลังก่อปัญหาในลักษณะเดียวกันนี้ แล้วจากความคิดเห็นนี้นะครับ ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวว่าพวกเขาเนี่ยก็เจอนักท่องเที่ยวแย่ๆเหมือนกันเหรอ แล้วจากคำถามตรงนี้ก็มีชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับตอบว่าใช่แล้วมีนักท่องเที่ยวแย่ๆมากมายในสถานที่ต่างๆ เช่นเชียงใหม่และพัทยา ส่วนอินฟลูเอนเซอร์ไทยที่มีประเด็นในญี่ปุ่นนั้น สิ่งที่เขาทำมันก็ดูแปลกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนอะไรขนาดนั้น ฉันคิดว่าคงเป็นเพราะว่าที่ญี่ปุ่นมีนักท่องเที่ยวที่หยาบคายกว่านี้เยอะมากก็เป็นไปได้ ต่อมาครับกล่าวว่าการที่คนไทยตื่นตัวเรื่องคนดังไปก่อเรื่องที่ประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม นี่ถ้าหากว่ามีคนญี่ปุ่นที่ไปทำอะไรน่าอายในประเทศไทยแบบนี้บ้าง ผมหวังว่าพวกเขาจะไม่ลังเลที่จะส่งตัวกลับ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์ทางแจ็คแปปโฮนะครับว่าเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว ฉันคิดว่าคนดังชาวไทยคนนั้นคงจะภูมิใจที่ได้ทำอะไรแบบนั้น มาที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวญี่ปุ่นนะครับ ความคิดเห็นนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของแจ็คแปปโฮนะครับว่านี่ไม่ใช่พฤติกรรมปกติของคนไทย และคนไทยหลายคนก็ไม่ยอมรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ และยังรู้สึกอับอายอีกด้วย แล้วจากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีคนตอบว่าฉันรู้ฉันรักคนไทย แล้วจากเมนนี้นะครับ ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่าฉันก็รักประเทศไทยเช่นกัน ฉันคิดว่าถ้าหากไปประเทศไทยคงไม่ต้องกังวลอะไร เพราะว่าพวกเขาปฏิบัติกับเราอย่างจริงใจ ชาวญี่ปุ่นคนต่อมานะครับ กล่าวถึงคนไทยว่าฉันก็รักประเทศไทยเช่นกัน หวังว่าคนไทยคงจะสนับสนุนพวกเราต่อไปในอนาคต มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับ ความคิดเห็นนี้ก็กล่าวชื่นชมคนไทยนะครับว่าคนไทยเนี่ยถือว่ามีจิตสำนึกที่ดีมาก และนอกจากนี้พวกเขาก็ใจดีมากเช่นกัน แต่หากว่าเป็นบางประเทศอาจจะมองข้ามเรื่องแบบนี้ไป แต่ว่าคนไทยมีวิจารณญาณที่ดีมาก มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับ กล่าวไปว่าคนไทยเนี่ยแตกต่างจากหลายประเทศในเอเชียประเทศไทยถือว่าเป็นสถานที่ที่พิเศษจริงๆ ประเทศที่ดีก็มักจะเป็นแบบนี้ละ มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับกล่าวไว้ว่าในโลกใบนี้มีอินฟลูเอนเซอร์ที่ชอบทำอะไรแผลงๆอยู่เยอะมาก นี่ถ้าหากว่าคนเดียวก็คงจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าทำตามๆกันสองหรือว่าสามคน มันก็คงจะเยอะเกินไป คนต่อมาครับบอกว่าเมื่อประเทศใดประเทศหนึ่งแสดงความเคารพต่อคุณ คุณก็ควรต้องตอบแทนด้วยความเคารพนั่นละถึงจะเรียกว่าความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดี ต่อมาก็กล่าวถึงคนไทยนะครับว่าผมรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ดีนะ ดังนั้นมันก็คงจะแย่มากถ้าหากว่าคนเพียงคนเดียวจะทำให้ภาพลักษณ์ของคนไทยทั้งหมดต้องเสียหาย มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับกล่าวไว้ว่ามันเป็นความรู้สึกผิดที่พวกเขามี พวกเขาเนี่ยคงอยากจะบอกคนดังคนนั้นว่าอย่าไปสร้างปัญหาที่อื่นนะ ต่อมาครับกล่าวถึงคนไทยนะครับว่าคนไทยเนี่ยมีมารยาทดีมาก ประเทศแบบนี้แหละที่น่าไว้วางใจ ประเทศไทยมีระดับความสุภาพสูงอย่างที่คาดไว้ ต่อมาก็กล่าวถึงคนไทยนะครับว่าปกติแล้วคนไทยจะเป็นคนที่น่ารัก แต่ว่าพอฉันแปลคอมเมนต์ของคนไทยที่พูดถึงคนดังคนนั้น กลับมีความหมายที่น่ากลัวมาก มีคนที่คอมเมนต์ตำหนิเรื่องนี้เยอะมาก ต่อมาครับบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่วิเศษ การรักษามารยาทเป็นเรื่องปกติของพวกเขา ฉันคิดว่าการวิจารณ์คนที่ไปสร้างปัญหาในประเทศอื่นถือว่าเป็นการแสดงออกที่ดี ต่อมาเลยครับบอกว่าฉันเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนดีนะ ประเทศไทยนี่น่าทึ่งมาก พวกเขามีสำนึกในการแก้ไขข้อผิดพลาด และมีความภาคภูมิใจในประเทศชาติ ต่อมาครับกล่าวว่าถ้าหากว่าเป็นพวกคนจีนเนี่ยก็คงจะไม่ออกมาขอโทษแบบนี้หรอก แล้วจากเมนนี้นะครับที่มีการกล่าวอ้างอิงไปถึงชาวจีน ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยบอกว่าการไปตำหนิผู้คนจีนเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เพราะว่าพวกเขาจะไม่ยอมฟังอะไร และในท้ายที่สุดเราก็ควรจะอยู่ร่วมกับประเทศที่ให้ความสำคัญกับความสุภาพ คนไทยจะไม่มีทางพ่นสีบนกำแพง หรือว่ายืนปัสสาวะลดสิ่งต่างๆในประเทศญี่ปุ่น เหมือนอย่างบางประเทศอย่างแน่นอน คนสุดท้ายนะครับกล่าวสั้นๆว่าคนไทยน่าชื่นชมมาก เพราะว่าพวกเขารู้จักความละอาย และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับที่กล่าวชื่นชมคนไทยที่อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าผมเห็นคนเดียวไม่ได้นะครับจะต้องนำมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วย เอาล่ะว่าแต่ว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเช่นเดิมเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้ไปไหนทิศทางไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ